ทางกาเกาติดต่อมาบอกว่าอยากทำสติกเกอร์ให้กับเราครับ แล้วก็คือทางกาเกาใจดีมาก นอกจากจะทำสติกเกอร์ให้กับเราแล้วยังจัด fan meeting ให้กับเราด้วยครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันศุกร์หน้าวันศุกร์ที่ 25 นี้ครับ
กับแฟนคลับเกาหลีใช่ไหมคะเพราะกากาเป็นของเกาหลี
กาเกาเนี่ยของเกาหลี แต่ว่าคือ จัด fan meeting เนี่ยก็สำหรับคนไทยครับ
อ๋อแสดงว่าเราก็ดังไปถึงกาเกาตรงขนาดนั้นเลย
ใช่ คือจริงๆแล้วมันเป็นแอปแชทที่คนไทยก็แชทได้ปกตินี่แหละครับ แต่ว่าคือต้นกำเนิดจริง ๆ คือจากเกาหลีครับ แต่ว่าสติกเกอร์ที่เราทำเนี่ยสุดท้ายเราต้องทำแล้วก็ต้องไปให้ที่เกาหลีตรวจสอบก่อน แล้วถึงจะผ่านแล้วถึงจะออกมาเป็นสติกเกอร์ได้ครับ
อ๋อมีแฟนๆที่เกาหลีอย่างนี้มีมากบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันพี่ว่ามีไหมครับผม
เป็นเพราะเหมือนเราแบบลุคแบบเกาหลีหรือเปล่าเป็นหนุ่มเกาหลีมีคนเอาไปเปรียบเทียบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพี่
ก็อาจจะพอเป็นไปได้มั้งครับครับผม
แล้วพอนี้เช็ค feedback บ้างครับว่าเราหน้าเหมือนพระเอกเกาหลีบางคน
มีคนทำ พระเอกเรื่อง Healer ครับเป็นแบบรูปคู่แล้วมาเทียบกัน บอกว่าเป็นพระเอกที่หน้าเหมือนกัน ใช่ครับจีชางวุกมั้งครับ
โอ้เป็นยังไงบ้างคะเราได้ดูแล้วเป็นยังไง
ก็จะเหมือนได้ดูตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับครับผมใช่ฮะ
แล้ว fan meeting ที่จะเกิดขึ้นวันศุกร์หน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
วันศุกร์หน้าที่จะเกิดขึ้นนี้ก็จะเป็น fan meeting ที่โอ้ยเสียวฟันจังเลยนะฮะเป็น fan meeting ที่จะเกิดขึ้นก็คือ มีโชว์มินิคอนเสิร์ตมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีเซอร์ไพรส์ในงานให้กับแฟนๆที่มา 500 คนด้วยครับ
แฟนๆที่จะได้มาในงานวันนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือไปลงทะเบียนครับ ไปโหลดแอปของกาเกามาครับ แล้วก็ทำตามกติกาจะมีข้อมูลบอกในเว็บไซต์ของกาเกานะครับ แล้วก็ 500 คนเท่านั้นครับ ถ้าเต็มแล้วก็ปิดเลยครับ
ค่ะขออนุญาตถามถึงประเด็นที่ว่าพี่ชาคริตอะค่ะ
ครับ
มาสั่งห้ามไม่ให้พี่วุ้นเส้นเล่นละครแล้วหลังจากว่ามีภาพจูบ
ครับ
มีภาพจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม รู้สึกยังไงใช่ไหมฮะ เอาตอนแรกเลยนะ เอาตอนยังไม่ได้คุยกับพี่วุ้นเส้นอ่านแล้วตกใจครับว่าอุ้ยตายแล้วแย่แล้วอะไรเงี้ยพี่ชาคริตให้สัมภาษณ์แบบนี้จริงหรือเปล่า เพราะว่าวันนั้นทั้งวันเนี่ยมีคนส่งข่าวเนี้ยมาให้โหดูแบบเยอะมากเราก็แบบ ซึ่งแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเราก็เลยเอาข่าวเนี้ยส่งไปถามพี่วุ้นเส้นว่าเฮ้ยพี่วุ้นเส้นมันอะไรยังไงครับพี่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่า มันเป็นเหมือนที่พี่ชาคริตให้สัมภาษณ์ไปจริงๆเนี่ยเราก็ฝากพี่วุ้นเส้นบอกว่าขอโทษพี่ชาคริตด้วยครับมันเป็นการทำงานจริง ๆ มันไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากนั้น
แอบซีเรียสนิดนึง
คือตอนแรกไม่ซีเรียส คือตอนแรกที่ถ่ายกันไปเนี่ยพี่วุ้นเส้นคือก็บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่พอออกมาปั๊บแล้วเฮ้ย ทำไมมันมีข่าวลักษณะแบบนี้ออกมาแล้วพี่ชาคริตพูดแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามพี่ชาคริตเองเลย
อะไรนะฮะ
จะมีโอกาสไปขอโทษพี่ชาคริตไหมคะ
มีโอกาสไปขอโทษเองไหมคือถ้าเจอก็คงจะขอโทษแหละครับหรือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรือพี่ชาคริตไม่ได้พูดถึงหรืออะไรเงี้ยก็คงจะไม่ได้ไปแตะอะไรครับ
อย่างนี้เรากลัวว่าเราจะเป็นแบบมีปัญหาทำให้เขาทั้งคู่มีปัญหากันในครอบครัวไหมเอ่ย
ไม่น่าจะนะครับพี่ครับผมไม่น่าจะทำให้เขาเป็นปัญหากันได้เพราะว่าพี่เขาแต่งงานกันแล้วรักกันมากอะไรเงี้ยฮะคือผมว่ามันเป็นในแง่มุมของการทำงานมากกว่าครับผม
แล้วล่าสุดแล้วเราก็ได้รับฉายาด้วยเป็นว่าพระเอกจูบจริง
ครับ
จูบจริงเล่นจริงจริงเล่นจริง
ครับก็คือจริงๆแล้วอยู่ที่ผู้กำกับด้วยครับว่าผู้กำกับเขาอยากให้มันจริงแค่ไหนอะไรเงี้ยฮะคือในแต่ละเรื่องที่เล่นอะไรเงี้ยผู้กำกับจะเป็นคนบอกว่าอันนี้ขอจูบจริง แล้วอันไหนที่ใช้มุมกล้องอะไรก็ว่ากันไปครับ
วันนั้นกี่เทปคะ
คือมันถ่ายแบบหนังนะครับแบบหนังมันก็อย่างน้อยๆก็2เทคแล้วก็มีแบบแคบๆมากๆอีกเทคหนึ่งก็ประมาณ3เทค
ทำให้ผ่าน
3เทคผ่านครับผมครับผม
เป็นมืออาชีพเลยเนาะ
อะไรนะฮะ
เซนว่าไงคะหลังจากที่เราส่งไปถามว่าพี่ชาคริตซีเรียสหรือเปล่า
พี่บุญเส้นส่งมาบอกว่าพี่ชาคริตไม่ได้พูดอะไรนะฮะครับผมพี่ชาคริตไม่ได้เหมือนไม่ได้พูดเหมือนที่ข่าวออกมาไม่ต้องซีเรียสไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับครับผม
จะยกหูไปหาพี่ชาคริตเลยไหมคะพี่
ไม่ได้รู้จักพี่ชาคริตเป็นการส่วนตัวสิครับครับผมแต่ก็ฝากพี่วุ้นเส้นไปขอโทษแล้วแต่ว่าพี่วุ้นเส้นก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้มีอะไรฮะครับผม
กลัวหลังจากนี้เวลาเข้าฉากจะวางตัวลำบากไหม
กับพี่วุ้นเส้นนะฮะ จะปิดกล้องแล้วครับครับผมเหลือคิวสุดท้ายแล้วฮะครับจริงๆไม่มีปัญหาครับเพราะว่ามันเป็นการทำงานจริงๆครับ
หรือว่าหลังจากนี้แล้วเราจะไม่เล่นแบบจูบจริงเลยอะไรอย่างนี้เลย
อยู่ที่ผู้กำกับมากกว่าครับนี่เล่นในวันบีซุปตาเนี่ยเดี๋ยวผมต้องมีจูบกับผู้ชายด้วย ผมก็ถามพี่กูผู้กำกับว่าพี่ ผมขอแบบมุมกล้องได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้มันต้องจูบจริงๆอะไรเงี้ยด้วยบทด้วยอะไรเงี้ยครับไม่งั้นมันจะไม่ถึงมันจะไม่สุดอะไรเงี้ยฮะครับถามว่าเราชอบที่จะจูบกับทุกคนไหมเราก็แบบไม่ได้ชอบขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับครับผม
พี่ชาคริตเขาขึ้นชื่อเรื่องขี้หึงอะไรเงี้ยต้องมีแบบว่าหลบๆอะไรอย่างงี้ไหมช่วงนี้
ไม่ได้หลบครับคือถ้าเจอก็เจอครับผมครับ
เจอพี่เขาที่กองไหมคะ
เคยเจอครับผมเคยเจอแต่ว่าก็สวัสดีแต่ว่าไม่ได้แบบรู้จักพี่ชาคริตเป็นการส่วนตัวแล้วก็เป็นน้องที่ให้ความเคารพรุ่นพี่มากกว่าครับผม ไม่ได้คุยกันเลยครับเรื่องนี้ครับผม
ล่าสุดเห็นเหมือนควงกันไปให้อาหารปลามา
ไปทำบุญครับว่างตรงกันพอดีแล้วก็ ไปทำบุญปล่อยปลาให้อาหารปลากันครับครับผม
ไปแล้วไปลงเพจแอนตี้แล้วมีกระแสโจมตีด่าพี่จุ๋ยเต็มเลยอะค่ะได้เข้าไปดูบ้างไหม
ไม่ได้ทราบเลยฮะอันนี้ไม่ทราบเลยครับเราไม่ได้สนใจโซเชียลเน็ตเวิร์กสักเท่าไหร่ว่าใครชมใครด่าหรืออะไรเงี้ยเราทำงานแล้วเราก็ปล่อยผ่านเรามีความสุขกับการทำงานกับการใช้ชีวิตดีกว่าครับ
เหมือนเรายิ่งเปิดตัวจุ๋ยยิ่งโดนโจมตีหนักเนาะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าผมว่าโดนโจมตีจากอะไรนี่คือเราไม่ได้ไปติดตาม เพจแอนตี้หรืออะไรเงี้ยครับคือสุดท้ายแล้วมันก็มีทั้งคนที่ชื่นชอบมันก็มีทั้งคนที่ไม่ชอบเราก็แค่ทำตัวให้เป็นกลางที่สุดเท่านั้นพอครับชอบเราก็ยิ้มไม่ชอบเราก็เฉยๆไป
ยังไงที่แฟนคลับห่วงไม่อยากให้เราแบบเปิดตัวมีแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าจริงๆแล้วทุกคนมีความรักได้หมดแหละครับไม่ว่าจะทำงานในวงการบันเทิงหรือว่าสายอาชีพไหนอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็คือ ทุกคนก็มีความรักได้ผมเชื่อวันหนึ่งก็คงจะเข้าใจครับครับผม